บีคิดว่าส่วนหนึ่งที่บีได้มาอยู่จุดนี้ได้ก็คือ TO BE NUMBER ONE ก็คือในเรื่องของการฝึกทักษะชีวิตเนาะ โดยเฉพาะการกล้าแสดงออกคือเรามีทักษะในการกล้าแสดงออกในการที่จะใช้เรียนการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยมันก็หล่อหลอมจนเราเป็นทุกวันเนี้ยก็ส่วนหนึ่งก็คือ To Be สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทันชนกประดิษฐ์จานะคะ ชื่อเล่นชื่อบีนะคะ ปัจจุบันเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองตะไก้ค่ะ พยาบาลที่นี่นะคะก็ต้องทำหัตถการนะคะ หัตถการในที่นี้นะคะก็คือการล้างแผลนะคะ การตัดไหม การฉีดยาคุม หรือว่าการฉีดยาตามแพทย์สั่งนะคะ นอกจากงานที่ในอนามัยก็จะมีงานประเภทเยี่ยมบ้าน เช่น จะเป็นเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียง หลังคลอด หรือว่าผู้ป่วยที่กลับมาจากโรงพยาบาลในกรณีเป็นอุบัติเหตุอะไรต่างๆ ที่ต้องได้รับการฟื้นฟูค่ะ เคสส่วนมากจะเจอในกรณีเยี่ยมบ้าน เช่น คนไข้ขาดนัดเพราะว่าอยู่กันสองตายายไม่ได้มีรถมาอะละเราก็ทำเรื่องประสานอบต.เพื่อที่จะให้คนไข้ได้รับรายได้ในบัตรคนพิการได้บัตรผู้สูงอายุเนาะแล้วก็ประสานโรงพยาบาลว่าให้มารับยาที่อนามัยได้ไหมถ้าเขาไม่สะดวกไปโรงพยาบาลค่ะก็ได้ช่วยเหลือคนไข้อันนี้มันเป็นความสุขแล้วก็ความภูมิใจของเราอย่างหนึ่งที่เราได้แก้ปัญหาตรงนั้นด้วยค่ะ กิจกรรมก็ทำมาเรื่อยๆค่ะก็เนี่ยค่ะทำ To Be เนี่ยค่ะมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่มสาม ก็ร่วมกิจกรรมกับอนามัยมาเรื่อยๆจนได้สนิทกันแล้วก็กินอยู่หลับนอนบางทีมานอนอนามัยกันซ้อมซ้อมเต้น To Be ซ้อม present เนี่ยค่ะมานอนอนามัยมากินอยู่หลับนอนที่นี่ก็คือเป็นความอบอุ่นแล้วก็เป็นความทรงจำดีๆเราจะมีเพื่อนที่นอกจากจะเป็นเพื่อนในโรงเรียนเนาะเราจะมีเพื่อนเขาเรียกว่าเพื่อนต่างวัยเนาะเป็นรุ่นน้องบางทีมาคุยกันเรารู้จักกับรุ่นน้องได้แลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันรู้สึกว่าบางทีมารู้ตัวอีกทีเออมันก็เป็นอะไรที่ moment ที่อบอุ่นที่แบบเอ้าเรามาทำกิจกรรมตรงนี้เรานอกจากได้ได้ห่างไกลจากยาเสพติดเราได้มิตรภาพดีๆมากมาย ค่ะ ถึงปัจจุบันนี้ก็ยังยังทำอยู่คือก็เป็นที่ปรึกษาของชมรมแต่อาจจะแบบไม่ได้ไป present งานแต่ว่าก็ยังช่วยน้องๆดูยังไปอยู่เมืองทองยังไปขอนแก่นยัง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 ไปอยู่แต่ว่าในเรื่องของ present อะไรเงี้ยก็น้องเขาเป็นคน present เราก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังพัฒนาการคือ การทำงานง่ายขึ้นในเรื่องของรูปแบบเพราะเราไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่จะต้องไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็คือเราไปรุ่นบุกเบิกเนาะไม่รู้ว่าหลักการการดำเนินงานยังไงเดี๋ยวนี้ก็คือเราเรารู้หมดแล้วคราวนี้ปุ๊บพอน้องใหม่เข้ามาแล้วก็แค่ป้อนให้เขาได้ได้รู้ในเรื่องของการดำเนินงานง่ายขึ้นเพราะมันมี pattern เดิมให้เดินตามอยู่แล้วความเข้าใจของสมาชิกใหม่การทำงานนี้ค่ะจะง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อน พอ ทู บี เข้ามาชุมชนเปลี่ยนแปลงไปก็คือโครงการ ทู บี เนี่ยเป็นโครงการที่ป้องกันและแก้ไขปัญหาเสพติดก็จะเห็นรุ่นน้องหลายคนหรือว่ารุ่นพี่หลายคนที่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อจะมาเข้าโครงการจนปัจจุบันเนี่ยเขาก็อนาคตสดใสมีการมีงานทำแล้วก็เลิกได้จริงจากโครงการนี้ชุมชนก็เริ่มยอมรับมากขึ้นแล้วก็อยากให้ลูกอยากให้หลานเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นรูปธรรมนะคะคือบางทีมาซ้อมบางทีก็กลัวลูกกลัวหลานไปที่อื่นกลัวแบบไปทำอะไรกันไม่ดีแต่ว่าพอเราสร้างผลงานเชิงประจักษ์เนี่ยเขาก็เริ่มยินดีที่จะให้ลูกให้หลานมาเข้ามาร่วมกิจกรรมง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนค่ะ บีคิดว่าส่วนหนึ่งที่บีได้มาอยู่จุดนี้ได้ก็คือ TO BE NUMBER ONE ก็คือในเรื่องของการฝึกทักษะชีวิตเนาะถ้าเราไม่ได้มาอยู่ ทู บี เราก็ไม่ได้เห็นภาพกว้างๆของของที่อื่นที่เราออกไปดูเราก็ไม่ได้ดูว่าเป็นไงเขามีการแข่งขันกันไม่ได้ไปต่างจังหวัดไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้ร่วมสังคมใหม่ๆแล้วก็ไม่ได้ได้กล้าแสดงออกก็คือโดยเฉพาะการกล้าแสดงออกคือเรามีทักษะในการกล้าแสดงออกในการที่จะไม่ว่าจะเป็นการใช้เรียนการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยเราก็เอามาใช้ได้จนจนเป็นเราทุกวันนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเร็วแต่มันจะหล่อหลอมไปเรื่อยๆโดยเราไม่รู้ตัวจนเราเป็นทุกวันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็คือ ทู บี เราต้องเป็นคนเก่งไม่ใช่ว่าเก่งที่สุดเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ คือเก่งทางที่เราถนัดนะคะแล้วก็ต้องดีเป็นคนดีของพ่อแม่เป็นคนดีของสังคมไม่เสพยาเสพติดแล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอันนี้ก็เป็นคนดีแล้วแล้วก็อีกอย่างนึงคือมีความสุขนะคะก็คือความสุขของเราไม่ใช่บนความสุขของคนอื่นด้วยในเรื่องของการแบ่งเวลาก็สำคัญนะคะน้องๆก็คือเราต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเรียนเนาะกิจกรรมเนาะถ้าเรามีความเครียดจากการอ่านหนังสือเราก็มาปรึกษาเพื่อนเข้าโครงการ ทู บี นะคะแล้วก็พี่เชื่อว่าทุกคนอยากเป็นอะไรก็จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ทำได้แน่นอน